สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้ก็สวัสดียามเย็นนะเราอยู่กับเจ้า Mitsubishi Lancer ท้ายเบนซ์นะครับรหัสตัวถัง CK4 นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง 1.6 เกียร์ธรรมดานะครับ รถปี 2000 นะครับโฉมปี 2000 นะฮะ ครับ สภาพรอบคันก็ สวยแบบนี้นะสีสวยทั้งคันนะครับผมย้ำเลยนะ หลังคาครับผม รถสีสวยนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะฮะ เครื่องดีช่วงล่างดีแอร์เย็นนะครับรถพร้อมใช้งานทางไกลนะฮะ คันนี้เหมาะสำหรับท่านที่หารถสภาพพร้อมใช้นะครับ เน้นที่สภาพนะไม่ได้เน้นที่ราคาถูกนะฮะ ยางดอกเต็ม4เส้นนะครับแม็กขอบ15นะฮะ รถค่อนข้างจะสวยได้สภาพนะครับผมบอกได้เลยฮะว่าสภาพกิฟมากนะฮะ สวยสุดในรุ่นในปีนะครับ สีสันรอบคันประมาณ 80-90% นะฮะ แทบจะไม่มีตำหนิริ้วรอยอะไรนะครับนี่นะฮะ 49,000 บาทครับราคาพูดคุยต่อรองได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ แผงประตูสวยทุกบานนะเบาะสวยทุกตัวนะครับ รถไม่ช้ำนะฮะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับ กระจกไฟฟ้านะฮะคันนี้ ด้านหลังครับ ย้ำนะครับว่าซอกเดิมตะเข็บเดิมนะฮะ นี่ครับเบาะสวยนะ สวยยันพรมครับผม นี่ครับเดี๋ยวเห็นรายละเอียดชัดๆนะฮะ ผมรับประกันครับว่าคันนี้รถสวยมากนะฮะ ฝ้าเพดานก็สะอาดนะครับ นี่นะฮะ รถไม่ช้ำนะครับย้ำเลยนะรถสภาพคลีนมากครับ เบาะสวยทุกตัวนะ มีตำหนิขาดตรงนี้บ้างนะผมเย็บไปแล้วนะ นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์กันนะฮะ นะครับระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้นะครับแอร์เย็นนะ รถสวยได้สภาพนะครับ ซอกตะเข็บทุกอย่างเดิมๆหมดนะฮะนี่นะครับ ตำหนินะในหน้าจอก็จะมี จอตรงกลางตรงนี้ที่มันไม่ขึ้นนะครับนอกนั้นเกความร้อนเกน้ำมันเกรอบ ขึ้นงานใช้งานปกตินะครับแล้วก็มีเกนี่นะ เฉพาะความเร็วนะครับแล้วก็จอตรงกลางนะที่มันใช้งานไม่ได้นะฮะ มีแค่นี้นะครับตำหนิ นอกนั้นโอเคครับ เนี่ยท่านดูฮะ รถมันสภาพกริบจริงๆฮะ กับรถปี 2000 นะอายุอานามก็หลายปีนะฮะ คันนี้ถ้าดูจากสภาพแล้วก็เลขไมล์ไม่น่าจะข้าม 200,000 นะฮะ เดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงครับ เนี่ยครับเครื่องก็จะแห้งๆนะฮะเครื่องแห้งแล้วก็นิ่งๆนะครับ ซอกตะเข็บเดิมๆหมดนะฮะ รถพร้อมใช้งานนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะฮะ รถพร้อมขับส่งทั่วไทยนะฮะ ผมบอกก่อนนะครับว่า 49,000 ราคามาต่อรองกันได้หน้ารถนะแล้วก็เหมาะสำหรับท่านที่หารถเน้นที่สภาพนะครับ เอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปซ่อมนะฮะไม่ได้เน้นที่ราคาถูกนะฮะ รถรุ่นนี้ ราคาถูกๆมีหลายคันนะครับราคา 20,000 30,000 ก็มีฮะแต่ท่านจะได้รถสภาพไหน ก็ตามราคาที่จ่ายไปฮะคันนี้ผมบอกได้เลยว่า ราคาสภาพเกินราคาครับ เนี่ยเครื่องก็จะแน่นๆแบบนี้นะนิ่งๆนะ นะครับ 49,000 บาทนะครับราคาพูดคุยต่อรองได้นะมาลองขับสัก100 โลได้เลยฮะ ท่านใดสนใจนะครับนัดดูรถได้ที่บ้านผมนะฮะ 0902757798 นะฮะ เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่านนะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะ 49,000 บาทราคาต่อรองได้นะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม